กรณีเรื่องคุณสมโภชน์อาหุไนยกับ อี เอ นี้นอกจากเรื่องความแค้นของผัวผัวเมียเมียกันแล้วบริษัทนี้มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางการเมืองที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างมูลนิธิป่ารอยต่ออย่างน่าพิศวงจะเห็นได้ชัดว่าธุรกิจกับการเมืองนั้นได้ถูกผูกและเชื่อมโยงกันถึงอย่างแยกไม่ออกรางวัลที่ได้มาไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสุจริตของ อี เอ อีกต่อไป เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยกลต.ได้กล่าวโทษคุณสมโภชน์อาหุไนยประธานเจ้าที่บริหารผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือที่เรียกสั้นๆในตลาดหลักทรัพย์ว่า อี เอ และพวกได้แก่คุณอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าที่บริหารและนายพรเลิศเตชะรัตโนภาสผู้ถือหุ้น อี เอ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ถูกกล่าวโทษถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่เพียงกระทบต่อตลาดหุ้นตลาดทุนแต่ยังส่งผลสั่นสะเทือนไปยังแวดวงการเงินการธนาคารและเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยเพราะบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เป็นบริษัทใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์มีผู้ถือหุ้นและเจ้าหนี้เป็นจำนวนมากกลต.ได้กล่าวหาส่งเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกรณีทั้งสามคนและบริษัทย่อย อี เอ ที่เป็นผู้ถือหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่ง บริษัท อี เอ Solar นครสวรรค์จำกัดและบริษัท อี เอ Solar ลำปางจำกัดข้อกล่าวหาระบุว่าทั้งสามคนที่เอ่ยชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยได้กระทำการทุจริตเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้แก่ตนเองทำให้ อี เอ และบริษัทย่อยเสียหายโดยกลต.อ้างว่าหลักฐานที่เจอนั้นพบได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ ห้าสิบแปด นะฮะก็ประมาณสักเอ่อเท่าไหร่ละสิบเอ็ด ปีที่แล้ว เก้าถึงสิบเอ็ด ปีที่แล้วว่าบุคคลทั้งสามได้ร่วมกันกระทำการทุจริตจัดซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศหรือทุจริตในการจัดซื้อโปรแกรมซอฟต์แวร์เพื่อใช้ในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ของ อี เอ ผ่านบริษัทย่อยสอง สองบริษัทดังกล่าวเป็นเหตุให้คนทั้งสามคนที่เอ่ยชื่อไปนั้นได้ผลประโยชน์จำนวนถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ล้านบาทการกระทำของบุคคลดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดหลายมาตราตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และประมวลกฎหมายอาญากลต.จึงกล่าวโทษบุคคลทั้งสามต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เพื่อพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและแจ้งความดำเนินคดีตามพรบหลักทรัพย์ต่อปปป ปปง อันเป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติปปง เรื่องที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมครับมีหลายประเด็นต้องพูดประเด็นครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคุณสมโภชน์อาหุไนยผู้ซึ่งเพิ่งจะย่างสู่วัย ห้าสิบเจ็ด ปีเต็มไม่กี่วันมานี้กันก่อนเดิมทีเขามีชื่อเสียงติดอันดับทำเนียบมหาเศรษฐีเมืองไทย มาจากครอบครัวชนชั้นกลางจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนกระเบียนระดับระดับอุดมศึกษาสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์หลังเรียนจบก็ทำงานเป็นพนักงานฝ่ายขายที่บริษัทล็อกสเล่จากนั้นไปเรียนต่อยังต่างประเทศด้านธุรกิจจากมหาวิทยาลัยพิตต์สเบิร์กและกลับมาทำงานกับบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่งตำแหน่งนักวิเคราะห์หลักทรัพย์จนกระทั่งถึงบริษัทหยวนต้าซึ่งถือเป็นจุดเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างสมโภชน์และผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบลังก้าซูหลานหวางนะฮะภรรยาของเขา ก่อนที่เขาจะก่อตั้งร่วมกันก่อตั้งบริษัทซันเทคปาล์มออยล์จำกัดนะฮะเมื่อวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เน้นธุรกิจการผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซลซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่ง และกำลังมาแรงมีอนาคตสดใสในขณะนั้น ต่อมาธุรกิจพลังงานสะอาดกำลังได้รับความสนใจจึงได้แปลงสภาพ เป็นบริษัทมหาชนและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทพลังงานบริสุทธิ์มหาชนหรือที่เรียกสั้นๆว่า EA ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาได้นำหุ้น EA เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เปิดเมื่อวันที่สามสิบ เมื่อวันที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ ระยะแรกท่านผู้ชมครับ EA เน้นธุรกิจการผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซลและผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มีโรงงานไฟฟ้าสี่โรงกำลังการผลิตรวมสองร้อยเจ็ดสิบแปดเมกะวัตต์ที่ลพบุรีนครสวรรค์ลำปางและพิษณุโลก นอกจากนี้แล้วยังมีโรงงานไฟฟ้าจากพลังงานลมอีกแปดโครงการกำลังการผลิตสามร้อยแปดสิบหกเมกะวัตต์ ก็นับว่าตอนนั้นหุ้น EA สดใสเป็นที่น่าสนใจนักลงทุน ตอนนั้นหุ้นของ EA มีมูลค่าทางตลาดสูงถึง สามแสนหกหมื่น ล้านบาท ทำให้คุณสมโภชน์นั้น อยู่ในระดับมหาเศรษฐีอันดับเจ็ดของประเทศไทย ปมปัญหาเกิดปะทุขึ้นเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณสมโภชน์กับภรรยาคือคุณสมโภชน์และบลังก้าหวางซูหลานเริ่มมีการแตกร้าวยากจะประสาน นำไปสู่การหย่าร้างถึงขั้นต้องฟ้องร้องแบ่งสินสมรส ก่อให้เกิด เป็นความแค้นฝังใจซูหลานแบบว่าไม่เผาผีเลย อดีตภรรยาซูหลานได้รวบรวมข้อมูลหลักฐานความไม่ชอบมาพากลต่างๆในการบริหาร EA ของนายสมโภชน์อดีตสามี ให้สำนักงานกลต.ตรวจสอบเอาผิด และดำเนินคดีในการโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สี่ห้า ปีนะ ของบริษัทย่อยคือบริษัท EA โซล่านครสวรรค์จำกัดและบริษัท EA โซล่าลำปางจำกัด โดยข้อมูลที่เธอให้กลตนั้นระบุว่าพบความผิดปกติบางอย่างคือการมีการจัดตั้งบริษัทขึ้นมาหลายบริษัท เพื่ออะไรนะเพื่อทำธุรกรรมการจัดซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าและวัสดุที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ในลักษณะที่ซ้ำซ้อนหลายชั้น จัดตั้งบริษัทชื่อ Emerald และ Bricks ที่ฮ่องกงขึ้นมา ทำหน้าที่ซื้อสินค้าจากผู้ขายต้นทางในราคาถูก แล้วมาขายต่อกับบริษัท Hydro China จงหนาน Engineering Corporation ในโครงการ อี เอส เอ็น ที่นครสวรรค์และบริษัท Power China จงหนาน Engineering Corporation ในโครงการ อี เอส แอล ที่ลำปาง ทำให้เกิดส่วนต่างมหาศาลจำนวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งสองบริษัทนั้นคือ Hydro และ Power ดูเหมือนจะถูกอุปโลกเพื่อทำหน้าที่จัดซื้อหาและขายอุปกรณ์วัสดุเหล่านั้นให้ อี เอส เอ็น และ อี เอส แอล ที่เมืองไทยโดยมีกำไรเพียงเล็กน้อย แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าที่ขายให้ อี เอส เอ็น และ อี เอส แอล จากธุรกรรมอำพรางดังกล่าวทำทั้ง Emerald และ Brick สามารถทำกำไรจากการขายอุปกรณ์วัสดุต่างๆรวมแล้วนับร้อยล้านเหรียญสหรัฐ นั่นคือที่มาของเงินประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท โดยรวมแล้วรวมทั้งสองโครงการ Emerald และ Brick สามารถเก็บกำไรจากส่วนต่างในการจัดซื้อหาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งสองโครงการคิดเป็นเงินสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าเหรียญสหรัฐหรือราวๆ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากเงินส่วนต่างประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทนี้จะถูกพักเอาไว้ที่บริษัท Emerald และ Bricks ที่ฮ่องกง ก่อนที่จะใช้วิธีผ่องถ่ายเม็ดเงินมาให้กับนายพรเลิศเตชะรัตโนภาส จำนวน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรอ้างว่าเป็นค่านายหน้าหรือค่าคอมมิชชั่น ก่อนที่นายพรเลิศจะโอนเงินจำนวนดังกล่าวทยอยเป็นงวดงวด ในบัญชีของบริษัทเมลิดาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดที่ฮ่องกง และถ่ายเทเงินส่วนต่างดังกล่าวกลับมาเมืองไทยในรูปแบบธุรกรรมอำพราง โดยสมโภชน์ จะทำสัญญากู้ยืมเงินจากเมลิดาอินเตอร์เนชั่นแนลและมีการออกใบรับเงิน กู้ยืมไว้ล่วงหน้าหนึ่งปีเพื่อเป็นหลักฐานว่าบริษัทเมลิดาอินเตอร์ได้รับหนี้กู้ยืมแล้ว โดยมีเจตนาอำพรางการถ่ายโอนเงินดังกล่าวมาอย่างที่ประเทศไทย มีการคาดกันว่าเม็ดเงินที่โอนกลับมาเมืองไทยจะมีการกระจายโอนเข้าบัญชีบุคคลหลายๆคนที่เป็นพวกพ้องกับสมโภชน์ก่อนจะนำไปเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์และเข้าซื้อหุ้นของ อี เอ และบริษัทย่อย เพื่อปั่นสร้างราคาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นแล้วท่านผู้ชมครับในระยะหลังมีการนำหุ้นที่ซื้อไว้ไปวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อนำเงินออกมาซื้อหุ้นใหม่อีกครั้ง กับกองทุนและโบรกเกอร์ต่างชาติบางราย เพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อดันราคาหุ้น อี เอ และบริษัทย่อย ให้พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องจนนักลงทุนรายย่อย สนใจเข้าไปเล่นเก็งการลงทุนและเก็งกำไรเพราะถูกมองว่าเป็นที่หุ้นที่เติบโตอย่างมีอนาคต อย่างไรก็ตามนะฮะท่านผู้ชมนายสมโภชน์เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ระบุว่าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสถาบันการเงินในลักษณะของ Project Finance คือสถาบันจะจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาโครงการโดยตรงไม่ผ่านบริษัทแต่อย่างใด โดยจะจ่ายตามงานที่ดำเนินการแล้วเสร็จพร้อมทั้งยืนยันว่าโครงการโรงไฟฟ้า อี เอ มีต้นทุนการดำเนินการต่อหน่วยต่ำที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการโรงไฟฟ้าแห่งอื่น ทีนี้มันเกิดมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อกุลพรพัฒน์ เกิดพัวพันเครือข่ายเอื้อประโยชน์ อี เอ นอกจากนี้คำให้การของสุหลานนำส่งกลตเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมได้ปรากฏชื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกิ๊ก กุลพรพัฒน์ วงมาจารพิญญาที่รู้ว่ามีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจแบบผิดปกติ โดยพบหลักฐานทางการเงินหลายอย่างที่แสดงว่าสมโภชน์ได้ใช้เงินที่ยักย้ายมา เพื่อเข้าไปซื้อหุ้นจนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัท Land Prosperity Holding ของกิ๊กกุลพรพัฒน์ที่มีอุนิคมอุตสาหกรรม Blue Tech City ที่บางประกง ทั้งนี้นิคมอุตสาหกรรม Blue Tech City ที่บางประกงเป็นที่ตั้งโรงงานผลิตรถเมล์ไฟฟ้าของบริษัท Next Point จำกัดมหาชน ซึ่งบริษัท Next Point นี้ก็อยู่ในกลุ่มของ อี เอ ที่มีนายคณิต ศรีวชิรประภาเป็น ซี อี โอ ขณะที่รถเมล์ไฟฟ้าที่ Next ผลิตออกมาจำนวนหนึ่ง จะถูกขายให้บริษัทไทยสมายกรุ๊ปที่มีกิ๊ก กุลพรพัฒน์เป็นเจ้าของและผู้บริหาร ในบันทึกคำให้การมีการเปิดเผยว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา อี เอ มีการให้ประโยชน์ทางธุรกิจเป็นพิเศษกับกิ๊กกุลพรพัฒน์ โดยมีการตกลงว่าจ้างบริษัท K Connect Worldwide ประเทศไทยของเธอของคุณ กิ๊กกุลพรพัฒน์ให้เป็นผู้ขนส่งวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างโรงไฟฟ้าทั้งภายในประเทศไทยและในต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซ้ำร้ายในบันทึกยังระบุว่าเงินที่ได้มาจากการยักย้ายหรือกำไรที่มาจากส่วนต่างในการจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์โรงไฟฟ้านครสวรรค์และลำปางทั้งสองโครงการที่มีมูลค่าสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็หลายพันล้านบาท เมื่อมีการโอนกลับมาในเมืองไทยก็โอนในบัญชีของคุณสมโภชน์ และคุณพรเลิศ นอกจากนี้แล้ว นอกจากจะถูกนำไปซื้อหุ้น อี เอ เพื่อช่วยสร้างราคาหุ้น อี เอ แล้วยังมีการนำเงินบางส่วนไปซื้อหุ้น Land Prosperity Holding จนทำให้สมโภชน์ มีหุ้นของ Land Prosperity Holding ในมือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันยังพบว่า ไทยสมายกรุ๊ปก็มีการซื้อหุ้นของ เอ็น อี เอ็กซ์ เช่นกัน ท่านผู้ชมครับ นี่คือลึกๆแล้วเนี่ย คุณบลังก้าหวง แจ้งออกไปเนี่ยก็เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสมโภชน์นั้นไม่ซื่อสัตย์กับเธอ ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นนั้นนั้นก็เป็นข่าวซึ่ง ร่ำลือกันมาแต่ว่าที่แน่ๆเธอได้หย่าร้างแล้ว และไม่ได้หย่าร้างอย่างเดียวเธอยังขุดขุดเอาข้อมูลทุกอย่าง ที่ในสายตาของเธอและกลตนั้นมันเป็นการกระทำที่ผิดปกติของผู้บริหาร อี เอ คือคุณสมโภชน์เอามาให้ อี เอ จนกระทั่งเป็นผลทำให้ คุณสมโภชน์และพรรคพวกต้องโดนคดีอาญาในขณะนี้ ท่านผู้ชมครับหลังจากกล่าวโทษกลตกล่าวโทษทำให้สมโภชน์อมรขาดคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการและผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนจำกัด ต้องหลุดจากประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ และรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารทันทีทำให้ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ต้องเรียกประชุมผู้บริหารนัดพิเศษแต่งตั้งงานชุดใหม่เพื่อบริหารงานต่อและเรียกความเชื่อมั่นคืนมา ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคุณสมใจนึกเองตระกูลประธานกรรมการ ซึ่งคุณสมใจนึกเองตระกูลนั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากในการดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริษัททิพยประกันภัยตลอดชีวิต ไม่มีใครโค่นเขาได้เลยแม้นิดเดียวคุณ สมใจนึกเองตระกูลนั้นอดีตเป็นอดีต อธิบดีกรมศุลกากรนะฮะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลัง แต่งตั้งบริษัทเพิ่มเติมประกอบด้วยนายชัชวาลเจียวรานนท์ <coughs> นายวสุกลมเกลี้ยง นายฉัตรพลศรีประทุมพร้อมเสนอที่ประชุมถือผู้ถือพิจารณาแต่งตั้ง นายสุพันธ์มงคลสุธีเป็นกรรมการใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งตำแหน่ง ประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้คือภาระหนี้สินจะครบกำหนดชำระภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็อีกประมาณ สี่ เดือน ห้า เดือน บริษัทได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่ามีเงินค้างต้องชำระภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ประกอบด้วยเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินและตั๋วแลกเงินระยะสั้น แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงินที่ครบกำหนดภายในหนึ่งปีอีก สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท และ หนี้หุ้นกู้ที่จะครบกำหนด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ขณะ ที่หนี้หุ้นกู้ที่ทยอยครบกำหนดในปีต่อไปอีก สี่สิบสี่ ชุด <coughs> มีมูลค่าถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท คำถามที่น่าสนใจที่ตามมาคือ อี เอ จะเอาเงินที่ไหนมาชำระคืนหนี้มหาศาลก้อนดังกล่าว ตามแผนเดิม อี เอ จะมีการเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่ เพื่อชำระคืนคืนหุ้นกู้ครบกำหนดภาษาอังกฤษภาษาการเงินเขาเรียกว่า roll over ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ล่าสุดก็ยกแผนเลิกแผนออกหุ้นกู้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่บริษัท ได้รับการแจ้งข้อมูลจาก Tris Rating ได้ปรับลดระดับความน่าเชื่อถือของบริษัท อี เอ จาก บี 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 บวก นะฮะ เป็น บี บี บวก คือลบนะฮะหลังจากโดนปรับลดมารอบหนึ่งแล้วก่อนหน้าเพียงหนึ่งสัปดาห์ ตอนนี้ อี เอ ยังมีการแจ้งมาว่าได้มีเงินสดกระแสเงินสดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทและรายได้จากธุรกิจโรงงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ และพลังงานลมทุกเดือนประมาณพันล้านบาท พร้อมแผนสำรองเจรจากู้เงินจากสถาบันการเงินอีก หกพัน ล้านบาทซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาขั้นตอนสุดท้าย นอกจากนี้บริษัทยังอยู่การระหว่างเจรจาและพิจารณาคัดเลือก Strategic Partners ที่มาร่วมลงทุน สร้างความแข็งแกร่งด้านการเงิน เพิ่มศักยภาพในการชำระหนี้และพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนในระยะยาว ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ ยู บี เอส เปิดเผยว่า อี เอ มีภาระเงินกู้กับสถาบันการเงิน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทแบ่งเป็นหนี้ระยะยาว สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทหนี้ระยะสั้น แปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้นี้ก็มีไทยพาณิชย์กรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยธนาคารไทยธนชาติธนาคารเกียรตินาคิน และธนาคารอื่นๆก็เลยต้องมาลุ้นกันว่าวิกฤตที่ อี เอ กำลังเผชิญและความเชื่อมั่นถดถอยขณะนี้จนราคาหุ้นครับท่านผู้ชมครับตอนรุ่งเรือง อี เอ ราคาหุ้นประมาณหนึ่งร้อยบาทปัจจุบันเหลือไม่ถึงห้าบาท แสดงว่า ผู้ถือหุ้นหรือคนที่เล่นหุ้น อี เอ ไม่มีความเชื่อมั่นต่อตัว อี เอ ต่อไป คำถามคือจะมีสถาบันการเงินที่ไหนปล่อยกู้ จะมีพันธมิตรรายใดสนใจเข้าร่วมลงทุนหรือไม่ ให้ผมฟันธงนะฮะผมก็ไม่กล้าฟันธงแต่ว่า โอกาสที่ไทยพาณิชย์จะเข้ามาปล่อยกู้ก็สูงเพราะว่าไทยพาณิชย์ เป็นธนาคารในประเทศไทยแห่งเดียวที่มีความหวือหวา กล้าเสี่ยงกล้าทำอะไรหลายอย่างซึ่งธนาคารอื่นๆไม่จะไม่กล้าทำทีนี้ อี เอ กับ <coughs> ธุรกิจการเมืองมันซับซ้อนซ่อนเงินมาก ผมจะเล่าเรื่องระหว่าง อี เอ กับบ้านป่ารอยต่อ เหตุการณ์และหายนะ อี เอ ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดมุมมองหลายมิติมิติทางเศรษฐกิจนั้นต้องยอมยอมรับว่าการกล่าวโทษคุณสมโภชน์กับพวกผู้บริหาร อี เอ ดังกล่าวนั้นได้สั่นคลอนกับมาตรฐานการจัดการ ภายในตลาดเงินและตลาดทุนของประเทศไทยอย่างมาก เนื่องจากบริษัท อี เอ ถูกประทับตาว่าเป็นบริษัทที่มี ระบบธรรมาภิบาลดีเด่น แถมยังได้รางวัลใหญ่ในเวทีระดับสากลในฐานะองค์กรที่เป็นเลิศในด้านการบริหารงาน และการ สร้างการเติบโตทางธุรกิจด้วยนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องแต่ทุกอย่างก็พังคลืนในชั่วข้ามคืน และกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรางวัลที่ได้มาไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสุจริตของ อี เอ อีกต่อไป ในบริบททางการเมืองอีกด้านหนึ่งเหมือนจะดูห่างไกล แต่ถ้าเราลองกลับไปค้นประวัติศาสตร์ดูจะพบว่าบริษัทนี้มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางการเมืองที่มีความ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างมูลนิธิป่ารอยต่ออย่างน่าพิศวง เมื่อสี่ปีที่แล้วผู้ออกมาเปิดเผยถึงความเชื่อมโยงระหว่าง บริษัทพลังงานบริสุทธิ์กับมูลนิธิป่ารอยต่อนั้นมีตัวละคร ชื่อพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ พลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนเมื่อวันที่ สิบ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพียงหนึ่งเดียวหนึ่งเดือน วันที่พลเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทราคาหุ้น อี เอ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันรัฐประหารราคาหุ้นขึ้น สิบสองบาทห้าสิบ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกาศใช้พรบ อี อี ซี ราคาหุ้นอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองห้า บาท หรือเติบโตจากวันที่พลเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการ สี่ร้อยยี่สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งในในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นยังเคยพุ่งไปถึงเกือบ หนึ่งร้อย บาทด้วย กระทั่งเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว พลเอกพัชรวาทขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระกรรมการบริหารความเสี่ยง ก่อนจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในรัฐบาลชุดปัจจุบันที่เวลากำลังถูกจับตามองเรื่องเพิกถอนที่ดินอุทยานป่าทับลานจำนวนมหาศาล กรณีเรื่องคุณสมโภชน์อาหุไนยกับ อี เอ นี้นอกจากเรื่องความแค้นของผัวผัวเมียเมียกันแล้ว ในมิติทางเศรษฐกิจทางการเมืองกรณีศึกษาคุณสมโภชน์กับบ้านป่ารอยต่อ จะเห็นได้ชัดว่าธุรกิจกับการเมืองนั้นได้ถูกผูกและเชื่อมโยงกันถึงอย่างแยกไม่ออก จนกลายเป็นวังวนที่ประเทศไทยยากที่จะหลุดพ้นออกไปได้ อี เอ นั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างเดียวกับ กลุ่มบ้านป่ารอยต่อก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนม กับกลุ่มพรรคภูมิใจไทยโดยมีความสนิทสนมกับคุณเนวินชิดชอบเป็นอย่างมากครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม